โอเคครับ สวัสดีปีใหม่นะเด็กๆทุกคนนะ คือกิจกรรมนี้นะ เราจะจับทั้งปีใหม่และวันเด็กนะ มีทั้งรางวัลส่วนตัวและรางวัลพิเศษนะ ดวงใครดวงมันนะ
ตัวด้วย
โอเคครับ นะ
เนี่ยตัวนี้ราคา1,200ลูก
1,200
เนี่ยตัวละ1,200เลย นะโค้ชตี้สั่งพิเศษ
คนแรกจะจับก่อนนะถ้าได้ของใครปุ๊บคนนั้นจะมอบของขวัญแล้วก็จับต่อไปเลยนะ โอเคนะเคยจับมาแล้วนะใครจะจับได้เลขไหน
อ๋อ ตัวนี้ต้องแพงมากๆเลย เอาให้ตีมา
สเปน คนที่ได้สเปน
แบบจับเอาของอันนี้ เป็นเอาไปวางข้างนอกกันเลยหนู
9
โอเค ยิ้มด้วย เราลองกล้องใหญ่ก่อน ไลท์
ไหน
รูปสวย
นี่นาเนี่ย สกายดูกล้องดูกล้อง
พี่นางเอา
ไอติม
เรายื่นให้พระนางเลย
ยื่นให้คนนางเลยเด้อ หก
หกหกจับโอเค
ได้เลยอย่างนี้ให้ของโอเค
ไอติมนั่งลงเลย
ท้ายจะ รุ่น นี่กล้องดูกล้องดูกล้อง ออโต้ถ่ายรูปนิดนึง ได้ของขวัญแล้วไปเอาขนม ให้โค้ชมา โอ้ยของสวยจังเลยอยากให้หรือเปล่าเนี่ย ต้องให้เอามองกล้องลงมองกล้อง โตโต้มาก่อน ได้ เอามาให้น้องถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปถ่ายรูป
มองกล้อง
ถ่ายรูปเร็วถ่ายรูปสวย สวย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  รับของขวัญถ่ายรูปเสร็จแล้วไปเอาขนมเพิ่มนะครับ ของมันมีที่ไปที่มาอ้าวถ่ายรูป
โอ้ยอยากดูอ่ะโค้ช
แชมป์ มองกล้องมองกล้องมองกล้องหน่อย โอเค ว้าวโอ้โห
อยากได้เหรอ
ได้ เพื่อนเลย
อยากได้ อยากได้เหรอ
เฟ แล้ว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 น้องเฟแล้ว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 
เออยิ้มเลยเออ
แล้วก็รับขนมนะลูกมาดูถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปแล้ว น้ำหนึ่ง โอเคถ่ายรูปก่อน รับของขวัญแล้วไปรับขนมอีกรอบ อ้าวรบกวนขยะแก่แล้วเก็บออกเลยนะลูก ใช่อะไรจะแม่นขนาดนั้นพ่อเอ้ยลูกเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปโอ้โห โอ้นายยังมีอีกหนึ่งยังมีอีกหนึ่ง โอเค โอเคลูกมา เฮ้ย บอลแล้วบอลลูก กล้อง ของเพื่อนเลย
ของตัวเองด้วยบัว
โอ้โห อันเดียว ผมก็อยากรู้ เก้าฟาง โอเค อาจารย์ฉลาดลูก ถ่ายรูปถ่ายรูป ไปรับขนม บด ใช่ไหม เดี๋ยวให้บดจับ จับบอกบดแล้ว ให้โค้ชนางจับแล้วจับในบด
เก่งมา
ย่างมีใครไม่ยังไม่ได้จับบ้าง
พัดกูรู้มึงจะแดกอะไรต่อ
อ้าว โอ้ ตัวละ1,200ออกแล้ว
โอเค
แดนลึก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  ตัวนี้ตัวนี้ แถมแถมแถม เต้ 51 อันนี้นะครับ
เต้51
เอ็มโอ ทีม
ทีม
เป็นเสื้อ โบท
โบท โอเค
เป็นของพ่อ ฮะ ลุกมาเร็วอะไรเร็วโอเคได้
มอบให้โค้ชตี้มอบให้หน่อยเอ้ยสวยสวยสวย
ไอ้น้ำนะ
เอ๊ะ
โคตี้โคตี้
โฟก โฟก โอ้โห โอเค ไอ้บินเรื่องไหน สีฟ้ากับสีเอาสีไหน อ้าวแล้วโบ
ไอ้ไม่อยู่
ท้าย เอาเสื้อโค้ชตี้เสื้อเทโลโอ้โห ก็อย่าเสียใจรางวัลพิเศษ โอเค <laughs> โอ้โหเฮงเฮงเอาอีกทีเอาโค้ชตี้จับอีกทีหนึ่ง ออโต้โอ้โห บ้านนี้เอาหมดเลยสุดท้ายก็เอาโค้ชตี้มอบหน่อยโค้ชตี้มอบหน่อย